เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังทำการจัดเตรียมนะครับในเรื่องของ อุปกรณ์นะครับ
เต้นแรงหนีควายเพราะมันเต้นแรงนี่มันไม่กล้าเข้าไปแล้ว ดุมากนะ งั้นมันจะช่วยเราได้หลายอย่าง
สุนัขทุกตัวนะคะจะต้องผ่านการฝึกมาก่อนนะคะถึงจะสามารถทำงานอย่างนี้ได้หนึ่งก็คือน้องต้องชินกับความสูงนะคะสองก็คือชินกับทุกคนแล้วก็ เจ้าของสุนัขอะค่ะจะต้อง เรียนรู้ที่จะ ปลอบน้องหรือว่าควบคุมน้องยังไงให้น้องเขาสบายใจแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะระหว่างที่ลงมาจากความสูงระดับนี้นะคะสังเกตว่าน้องลูก้าเนี่ยค่ะเขาจะมีความมั่นใจแล้วก็นิ่งคนอาจจะเกร็งๆหน่อยแต่ว่าก็โอเคค่ะเขามั่นใจในตัวพ่อเขานะคะ ค่อยๆลงมาแล้ว
นิ่งมากนะครับ
ความเร็วลงมาเองนะคะเราก็จะรู้ว่าสุนัขของเราเนี่ยมีความมั่นใจแค่ไหนควรจะลงเร็วลงช้าขนาดไหนนะคะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือเส้น safety นะคะเพื่อความปลอดภัย น้องโอฮานะเป็นพันธุ์ลาบราดอร์นะคะเพศเมียสีดำนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในสุนัขที่ไปทำงานที่สตม.ด้วย ทีมเรามี
นะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหน่อย สุดยอดนะฮะกำลังไต่ลงมาแล้วนะครับตอนนี้ พร้อมกับน้องเคนายนะครับโอฮานะ เป็นภาพที่หาดูได้ยากยิ่ง
เมตรหนึ่งประมาณ5 บาท 10 บาท แต่อันเนี้ยเมตรหนึ่ง200 บาทนะครับเชือกเส้นหนึ่งเมตรละ200 บาท เป็นเชือกเฉพาะกิจครับ
ถือว่ามีความแข็งแรงแน่นอน จะสำเร็จไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนิดนึงนะ
เห็นน้องหมานั่งนิ่งเลยอันนี้ก็ชำนาญแล้ว
มานะครับภารกิจเราจะสำเร็จหรือไม่ ใกล้เข้ามานะครับใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง สุดยอดจริงๆเลยนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นลุ้นระทึกเหลือเกิน <laughs> ครูก็ลุ้นนักเรียนก็ลุ้นนะครับ ดีกว่า ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ลุ้น ลุ้นไปด้วยกันนะครับนักเรียน
สังเกตว่าแต่ ภายในอาคารนะคะที่เราจำลองก็จะมีอุปสรรคต่างๆเช่นมีกำแพงนะคะมี
มาแล้วนี่สังเกตเงา
น้องเห่าแล้วนะคะ
น้องเงาแล้วนะครับ
แล้วถ้าครูมั่นใจเขาก็จะยกมือ แจ้ง ใครที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
สุดยอด
ดูทราบรหัสทางนะครับการออกจากพื้นที่
เดี๋ยวขอนักเรียนออกมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตผู้ประสบภัยออกมาก่อนนะคะ
รอทุกคนแล้วนะครับ
ถ้าน้องๆมาเรียนการใช้เชือกนะครับ สิ่งแรกเขาจะสอนการผูกเชือก จะมีอุปกรณ์ส่วนตัวให้น้องพกไว้นี้เพราะว่ามันแข็งแรงมาก
ด้านบนเลย
ครับผม เราจะเคลื่อนย้ายตัวเองนะครับไปสู่ที่สูงนะครับขึ้นไปก่อนนะครับขึ้นไปก่อน นะครับ
ถึงแม้ว่าจะแข่งกับเวลา ซึ่งอาจจะเป็นถึงเรื่องความเป็นความตาย แต่จะต้องรอบคอบทุกกระบวนการ นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงที่ปลอดภัย
แล้ว ผู้บาดเจ็บคือผู้ที่อ่อนแอที่สุดแล้วเราต้องประคับประคองไว้
ค่ะ มองเห็นไหมลูก
มาก อย่างที่ท่านรองได้แจ้งไปนะครับว่าถึงแม้จะบีบด้วยเวลา แต่ความปลอดภัยยังคง มาอันดับหนึ่ง เอาใจช่วยนะครับด้านบน
สงสัยครูท้องจะไปเป็น
นะครับ
stand-in
กำลังจะลงแล้วนะครับนักเรียน พร้อม ค่อยๆหย่อนลงมานะครับ โอ้โห
ค่อยๆนะลูกค่อยๆกลัวไหมกลัวไหม
ถ้าเราโรยมาเร็วเนี่ย มันจะล็อกตัวเอง
ทำหน้าซีดๆไหม กลัวไหมลูกกลัวไหมผู้หญิง
สบายสบาย
ทำไมปากขาวๆ
ขาวขาวซีดแล้วฮะตอนนี้ เรียบร้อยนะครับโอ้โห แม้จะเห็นถึงความ safety นะครับความปลอดภัยนะครับ ลงมาอย่างปลอดภัยทั้งสองคนนะครับสุดยอดนะครับ เรียบร้อย